มาแล้ว เมียเมีย สุดตะลึงตูดอือ เอ้า อะไรนะ
มาแค่นี้
อะไรนะคุณน้องคุณยูโร
คุณน้องคุณยูโร
อ่ะนั่นน่ะน่ะเขาโลอยู่นั่นอีหยังนั่น
ฮะ
นั่น
อะไรอ่ะ
ดูดีๆ
โอ้
มันคืออะไร
อ่ะนะฮะไหนเล่าให้ฟังที่เมื่อวานไปกับบ่าวมืดไปซื้ออะไรไปทำอะไรอ่ะ
ไปซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้า
เพื่อ
จ้า
เพื่อจะทำอะไร
บ่
หมวกก็ไม่ได้เอามา
โอ้ย นี่แหละที่ค่อยตะลึงนะเอามาให้ผัวนี่นะ
อุปกรณ์ไฟฟ้าจะทำอะไรยะ
เขาจะทำคุณยูโรจะทำอะไรเนาะเดี๋ยวไป
เดินไฟ
ไปสัมภาษณ์ลูกชายค่อยผุ่น
เดินไฟบอก
เดินไฟไปไว้ที่ศาลา
อืม
แม่นบ่ สัมภาษณ์น้องชายเล่าก่อนนี่ แม่นอยู่บ่
ครับครับ
เออไปไปหาเสียมาให้คอย
เดี๋ยวไป
จ้า
เดี๋ยวสิบ่ทัน
จ้าจ้า สิบ่ท่านคอยสิ
กินข้าวไป
กินแล้ว
งานมาถามคำแรกเขาไป
พอเป็นหยัง ขอบคุณ
เขาว่า
บ่สิซื้อเนื้อซื้อหยังมาให้แล้วเนื้อทอดตำบักหุ่ง
โอ้
นั่น
โอ้
เนื้อทอดตำบักหุ่ง
เสือรีบไปแล้วรีบมากินพร้อมกันเลยปุ๊
เออสงสัยต้องอย่างนั้นแหละถ้างั้นอ่ะเราไม่ต้องแวะกินกลางทาง
อืมไป ไม่ต้องกินกลางทางนะมากินด้วยกันนะ
เออกลับเก็บท้องกลับมากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำทำงานก่อนทำงานก่อนอ่ะ
ใช่ใช่แมน
เอาคลิปก่อน
ถือถือถือหน่อยถือหน่อย
อ่ะเอามา
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำ
เดี๋ยวก็มาสลับกันย่าย่าอย่าเพิ่งรีบพวกพวกค่อยต้องไปต่อย่าทำทีหลัง
เออเอาเลยเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ได้ไม่ได้
ค่อยต้องทำงานก่อน
ไม่ได้อันนั้นเลยเอาเลยเอาเลย
มาทำงานเด้อไม่ได้เลยไม่ได้ได้
ไม่ได้ว่าอะไรเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวสิว่ามา
โอ้นี่ไงที่หลบ
ถ่ายคลิปถ่ายเพลอเด้อ
ที่หลบฝน
ที่หลบฝนแล้วก็มี
นี่ไง ที่หลบฝนใบอันนี้เนี่ยใหญ่ๆเลยเนี่ย
ใบสัก
เออใบสักใหญ่ๆเลยโอ้ดีมากเลย
เอามันเอาลบมาเห็นยังบัดนี้
ก็วัดซื้อๆไง
บ่ โอ้มองเหมือนนักเลงจังเลย เออ เหมือนนักเลงเฮ้ย มันมาก่อน ฮะ
เสือใบ
อืม มันเห็ดคือนักเลงเนี่ยเบิ่งแม่มัน
ง่ายอยู่คุณง่ายอยู่
พูดง่ายอยู่แม่นบ่ โอเค กดเลยแปดนาทีแล้วค่อยไป
ปอกแปะปอกแปะปอกแปะ
มากินข้าวพร้อมกันไม่ต้องอันนี้เด้อ
เปลี่ยนการเข้าเฟรม
ไป
เพราะเพื่อนกำลังไปหาเสียงอยู่
ไปเสือ
เอา
เสือไป
ไปเสือพาไป
อืมเดี๋ยวเสื้อไปทำก่อน
อืม
ไหนๆมาถ่ายคลิปแล้วก็ต้องทำงานด้วย
รู้ยายนี่เข้าใจ
เออกระจัง กระจังสั่นแล้ว เมื่อก่อนเมื่อก่อนนะป้าแถวบ้านค่อยไปสวนนะค่อยไม่มีพะยางนะค่อยก็เอาอันนี้แหละ
ลองเหรอ
ถ้าเออสนิทปกหัวนี่
ง่ายอันนี้ไปย่าไป
มามา โอ
โอ้ยนะ
้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกันก็ได้
ส่งคนหา จ้าเปลี่ยนกันช่วยกันจ้ะ
เพราะว่าอันนี้มันหนัก อันนี้มันหนัก
เอาเลาะเลาะย่าไปคุณ อืมเข้าเฟรมด้วยกัน
เฮ็ดจังได๋ข่อยก็ยังสิเฮ็ดซึ้งบาดนี้ ผู้เบิ่งอยู่บ่คลิปมันตรงอยู่บ่เฮ้ย
ไปบ้านดูดู
เห็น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 อยู่
เออ
โอ้เสียดายผักบุ้งนะทำไงเนี่ย
เอาออกเลยเห็นไหม
จะเลย
มันมีอะไรขึ้นอีก
ตอนนี้หมดฤดูมะม่วงแล้ว ไม่มีมะม่วงให้กินแล้ว
นี่นะคะก็ มา เป็นลูกมือบ่าวมืดนะมาช่วยบ่าวมืดอยู่เด้อไม่ใช่มาถ่ายคลิป ที่ต้นต้นต้นไม้เพิ่น มื้อนี้กับฝนตกเนาะ
หมวกผมไม่ได้เอามาประเด็น
นี่ป้าบ้านสายดำนี่นี่ไงไปบ้านลองเอาลงสิ ใช่ไหม
เขาส่งรอยก่อนหรือเปล่า
ไม่มันมันมันจะตรงร่องเขานะใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
เออมันจะมีอะไรนะท่อประปาด้วยใช่ไหม
ไปบ้านเรื่องกล้องยาว
อ๋ออยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ต้องเรามุมกว้างเลย
ก็เราจะเดินทางไป ก็ช่วยงานก่อนขุดจ๊อกๆก่อน นู่นมีทั้งจอบทั้งเสียม มามาเข้าเฟรมด้วยกันมา
นะ ขอไปกันทำด้วย
โอ้ผักบุ้งงามเนาะกำลังแตกยอแตกยอดใหม่
ขนาดมันกำลังลื้อได้นี่ บ่ลื้อแฮ่งจังกว่านี้
สวยมากเลยนะ ยอดมันสวยมากเลยอ่ะมันไม่มีแมงเลยอ่ะ
อันนี้เขาว่าเขาว่าตัดบอกเขาเขาว่าเอาออกอันแบบนี้นะนี่นี่นี่
ฮะ
เอาออก
มันออกอยู่แต่ว่ามัน
มันบ่มีเวลา
มันหลายต้นเลยออกบ่ทัน
กันไม่ได้ก็ให้มันเปียกไป
จะเอาอันนักๆแม่มากอันเบาๆนะ
รถก็ไม่ได้ดับนะเคยเห็นไหมน่ะ แค่ขี่น้ำมันเล่น
โอ้ยมันเสียเรื่อย
ผมหอมปากเลยไม่ต้องด้วยหรอก
เรื่อยไปสตาร์ทรถ
ตั้งลำดับให้กล้องยาก แป๊บเดียวสิฮอดแล้ว อ่า
เดินผู้ใด
ช่วยตั้งนานนะ
โอ้ดูดูนี่ เครือแบบแต่ละเครือคือแบบโอ้โห เยอะนะฮะ
เต็ม
นะฮะนี่คือเครื่องรู้ นู่นนู่นต้นนู้น
ว้าเขาว่านั่นเขากลัวนะ
โอ้
เอาเลยแล้วค่อยอยู่แล้วค่อยจัดการเอง
น้ำก็เยอะนะฮะคุณผู้ชมดู
ผู้ทั้งตัว เอาใบนี้ก็ไม่มิด
ลูกน้อยกับพ่อมาผมตัวอีกแล้ว บอกกันสร้าง
จ้า
โกหกอีกแล้ว
โกหกอีกแล้ว
ไม่ ก็จะมีกิจกรรมเยอะ
ล่ำแล้ว เห็น
เรื่องงาน
มาเด้มันมีมาเยอะได้
งวดงวดก่อนบ่มาเลย
ถ้ากันทำความสะอาดอีก
งวดก่อนบ่มาเลยก็หุงเขาว่าให้หุงเขาว่าให้งวดนี้ก็หุงเขา เดี๋ยวก็ให้หมาเขาแล้วบัดนี้ว่า คนบ่มาให้หมาเขา
โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็
เพื่อที่ ทำความสะอาดเสร็จนี่
สวไว้ตรงนี้นะคะ
จะพุ่นลงเพื่อที่ลงคลิปอีกบัดนี้
ฝาก
อืม
ด้วยนะคะ
นั่นแหละว่างานเพิ่นก็หลาย งานไปงานมัน
นี่จอบไม่มีความยาก เนี่ย
หลายหลายหลาย
หน้ามันใหญ่เนาะ
แต่มันใหญ่กว่านี้
ฮะ
หลังก่อน
บอก
พี่ต้องเสีย
อืม
ห่างเลย สามร้อยแปดสิบ
อ้าวไข่กระป๋อม นี่ไง
ใคร
กินได้ไหมย่า กินได้แต่ไม่กิน เอาไว้ให้มันอันนั้นออกลูก ไข่กระป๋อม
แม่นจริงแล้ว
อ๋อที่ว่าลูกเจ้าหาเหรอ
ที่ร้านค่อยไปคล้องดูดูนั่นแหละ
อ๋ออยู่ใต้ดินเหรอ
อันนี้คือไข่มันเออเวลามันไข่มันก็อยู่ใต้ดิน แต่ที่ฟังไว้ให้มันออกเป็นลูกโตจ้า
ไข่กระป๋อมไข่แง่โอ้ไข่
กระป๋อม
กระป๋อม
แมน
แง่ก็กระป๋อมมันคือกันมันก็ยัง
กับมันกับแมนอยู่แง่กับไข่
บอมันไข่ไหม ไข่คือกันบ่ไข่
ไข่คือกัน
โอ้
ถัดมาแม่กระป๋อมก็แง่ สองอย่าง
หมาหน่อยบ่ได้มานำ
มาหาอยู่กกอก
อ๋อ
ไม่ชอบกระป๋อมกระปอม
ข้างเดียวไหมต้องขุดฝั่งนู้นด้วยป่ะอ๋อนี่ไปไปศาลาใช่ไหมเนี่ย
ครับครับครับฝั่งนี้ครับ ที่แรกว่าจะเอาข้างรั้วแหละ มันมันอุปสรรคมันเยอะ อุปสรรคคือมันต้องได้มุดมันต้องได้ลอดเข้าไปมันต้องน้ำกว่าตรงน้ำ ก็เลยเอาตรงนี้แหละ มันง่ายดี หกที่นิ้วแล้วนะ
อืมก็บน
อ้าว เป็นจังไดล่ะจ๊ะ
เออเอาตามนี้แหละเข้าไปถนน
ตามถนน
พอเฮ็ดได้ก็ต้องดี ดีบ่ได้มีแต่คนฉลาด มีแต่คนสูงไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็น ตัดใบตองมาสองสามใบนะ
เอา
นี่เนี่ยใบตองแบบนี้เลย
เออเอาโลดเอาหลายเอาอะไรก็เอาโลดเอาโลด
จะเอาไปห่อขนม
เอาเลยเอาเลย
ขนมกล้วย อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะมีคลิปที่สองที่สามตามมา อันนี้บักลิ้นกา
วางข้อมไปทางไหนก่อน
เอาไปเอาไป
ไปเอาใบสี
อ่า
เฮ้ยคำชะโนด
คำชะโนดอุดรสว่างเหรอ คำชะโนดอุดรก็เนาะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ